โควิดระบาดหนักมากนะคะ หนาวเนาะ
อิหยัง
โควิดระบาดหนักมากนะคะ ตอนนี้ บ่มีหยังสิเว้าหลายนะคะ นอกจาก
กับเมียกู
เป็นกำลังใจ
Come on.
ให้กันและกันนะคะ หนาวไอ้สติ๊กน้องบีหนาว
Come on.
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมื้อเจ้าขาในช่วงโควิดแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะโรคระบาด ระบาด ระบาดคักระบาดแน่
ผัวกับเมีย ผัวกับเมียอยู่บ้านเป็นโควิดทั่วไทยแลนด์ทั่วโลกเด้
ระบาดอีหลี นะคะ เออเขา
อยู่บ้านล็อกดาวน์อยู่บ้านเด้
ล็อกดาวน์อยู่บ้าน
เออ
นะคะมื้อเจ้าขา ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ สวัสดีค่ะ
เมียเนาเด้อ
กูบ่ได้หนาว
มึง
โรแมนติกหน่อยนะคะ นี่เลย นี่นะคะพระเจ้าค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหน่อยนะคะ สำหรับตรงที่ อันนี้จะเป็นมุมเล็กๆนะคะ มุมอ่านหนังสือของนางบีนะคะพระเจ้าค่ะ มุมอ่านหนังสือของนางบีอีหยังประมาณนี้เด้อค่ะเด้อนี่เลยค่ะ จะมีเทียนหอมนะคะ ก็จะมี ผลงาน product ของนางบีเองนะคะมุเจ้าค่ะ จะมีโกโก้ จะมีกาแฟนะคะ ก็จะมี พาไปดูบรรยากาศบ้าน อ่ะเดี๋ยวเอ่อนางบีบ้านอยู่ข้างนอกสุดนะคะมันเจ้าขาก็เลย เอ้ย บ้านอยู่ก่อนทางเข้าหมู่บ้านนะคะนางบีเองก็จะรู้นะคะ การเคลื่อนไหวนะคะ ของชาวบ้านเป็นยังไงค่ะ คือไม่ได้สอดรู้สอดเห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้สอดรู้สอดเห็นค่ะ แต่ว่าอ่าพอดีอยู่อยู่หน้าหมู่บ้านก่อนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ แก้ว เป็นอย่างไฟมองนี่คือบ่เปิดเปิดบ่ได้บ่
ตัวนี้ It's not linked to anything.
เออเนี่ยค่ะ ทางพูนนะคะ ครัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยว นี่ป๊าดบักสติ๊กตากผ้า
เออ
บักฮาเมือง
ใครใครซื้อปลา
ขายเสื้อผ้าจังไดฮะนี่
คือตลาด
เฮ็ดคือตลาดอีหลีกูสิให้เข้าเจ้าเบิ่งบรรยากาศบ้านกู
มึงไปใส่
เดี๋ยวจะน้อยลงเนรถหนึ่งหกหกเก้ามา กูสิ กูสิบอก กูสิ จอดถาม
Oh my god, no กูบ่ไป
ได้อยู่มึงก็จะสิปอดหลายบักภาค
ไม่ ไม่
นี่ค่ะมุเจ้าขาคือบ้านนางบีนะคะ อยู่อยู่ทางเข้าหมู่บ้านนะคุณเข้าใจไหมคะว่ามองไปมืดๆนั้นคือถนนใหญ่นะคะ ถนนถนนหลวงของแผ่นดิน ถนนหลวงแผ่นดินค่ะมุเจ้าขาและอันนี้จะเป็นออฟฟิศนะคะ บักสติกมึงเอาผ้ามาตากค่ะพอหาแม่งตีข้างหน้าจังซี่โอ๊ย
รักกูรงกูรักกูรงกู รักกูรงกูรักกูรงกูเมียกู รักกูรงกูเมียกู
ไปยืนรักกูหลงกูอยู่เมืองนั้น
รักกูรงกูรักกูรงกูบารมีฮีมหาบารมีหัวโกยเก่ง
เบิ้งมันเห็ด เออไปหาบารมีหัวโค้ยมาสั่น
เออ
โอ้บักหามึงเอ้
รักกูรงกูปุสาวนีมาบารมีหัวโกยกู
ย มึงไปเอาผ้าลงไปอยากอายเขา บ้านมึงอยู่ไทยหมู่บ้านเนี่ยกับใครอยู่ทางเขาหมู่บ้านหมู่เขานี่แหม มึงมาอยากอายเขาตี
รักกูรงกูรักกูรงกูอยากปุสาวนีฮักกูกับบารมีหัวโกยกู
มึงนี่ก็จะมารักกูหลงกูอยู่แต่ตรงนี้แหละเนาะ
มึงไปใส่ ไปกินข้าวไปไปอยู่ปุ่น
พวกกูละงึดหลาย
หิว
บ้านหลังแรกเลยค่ะแมนค่ะ
หิวข้าวโด
บ้านหลังแรกเลย เนี่ยค่ะ คือเดี๋ยวเนี่ยมายืนทำอะไร
หิวข้าวนังบี
นางบีนี่มายืนดักรอเขานะคะ มายืนดักรอรถหนึ่งหกหกเก้าค่ะ ไม่ตะกี้นี้เขาเข้ามาส่งคนที่ติดโควิดนะ
เอ๊ะ อีก
ใช่
อีอย่างนี้
ตะกี้นี้รถเข้ามาส่งคนติดโควิดคุณได้อะไรอ่ะ
เออสติ๊กหน่อยสเต็กมาสเต็กไข่สติ๊ก
คุณได้สสเต็กมาส่งสติ๊กเหรอคะ
ดิฉันฆ่าหมาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อมันนั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ คุณพูดผิดแล้วค่ะ
No have rosemary no this beef beef steak you can put more salt
โอเดตกินแล้ว อีอย่างนี้ Thank you
ค่ะ
ขอบคุณโด
อ่ะมี
มิ
อีอย่างนี้
มีร้านสเต็ก
สเต็ก
เอ้ยเนาะบิดตัดสเต็ก
มาไปอยู่บ้าน
เออ ไปไปย่างเข้าไป เออเออไปไปไป
มึงบอกกิน
อืม อืม
โอเอ่อนางบีนางบีบอกกินกับกู
บอ
โอเดตอยู่กินแล้ว
โอเคพวกกิน beef เด้
เป็นหยัง
สติ๊กมีมีเขียง
โอเด็ดบ่กินเนื้องัวเด้ กินแต่เนื้อโคย
แมนแมนอันนั้นถูกต้อง
มึงหูบ่
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไป ปิดประตูเนี่ยแม่ เออ นี่แหละเจ้าค่ะ ออฟฟิศนางบี ออฟฟิศน้อยๆ นะคะออฟฟิศเล็กๆค่ะบ่ใหญ่ส้มนี่กับนางตอบข้อความหัว
Thank you.
จุ่มกันอยู่นี่
I go get rice, love. I come back.
ป๊าดไอสติ๊ก โอ้โห สติ๊กสแต็กสเต็กนะคะป๊าดไม่กอดกินสเต็กกับเขาสุดยอดหลายค่ะ อือหือ กินสเต็กกับข้าว เดี๋ยวให้ดูนะคะเจ้าขาเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ว้าว กับข้าวไอ้สติ๊กนะคะ นั่นก็คือสเต็กค่ะ แล้วก็กินกับข้าวด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ สติ๊กสเต็กสเต็กค่ะ
Mm.
ว้าวนะคะ อันนี้นี่เขาเฮ็ดจังซี่ยังโง่เด้อเขาเฮ็ดจังซี่เด้อยังโง่ นี่
I should put the rice on this.
เออ นี่ยับจังซี่นี่ ว้าวนะคะ กินเนื้อแพงด้วยนะคะ อันนี้หกร้อยบาทนะคะ สติ๊ก
หกร้อยบาท
เออ
Oh my god.
อย่าโอ้ my god my god เถอะ
เป็นหยังเป็นจังซี่
เป็นอย่างคือแพงจังซี่ เอาก็มันบ่ถึกเนาะ มันก็แพงแล้วบาทนะคะพระเจ้าค่ะ โกโก้เท่าไหร่คะ โกโก้สองร้อยเก้าสิบค่ะ นี่เลย เออ นั้น เออ นั้น ว้าว ว้าวว้าวโอ้โหโอ้ยยะสุดยอดมากเลยนะคะ ไอสติ๊กนี่คือที่สุด ว้าวนะคะ นี่เลยค่ะ เอาข้าวล่าสุด เอาข้าวออกจากจานใส่เขียงนะคะ ล่าสุดไอสติ๊กเอาข้าวออกจากจานใส่เขียงนะคะ แล้วก็ได้ทำการกิน
Oh my god, you buy this หกร้อยบาท
เออหกร้อยบาท
How come? มาจากไส
มาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เออ เนื้อมาจากออสเตรเลีย
แพงเด้
แพงแม่นบ่ปาด เออ แซ่บบ่
หืม
ครับทำไมแซ่บบ่อ้าย
ไม่เป็นไร
แซ่บหลายปานใดระหว่างสเต็กกับเมียอันใดแซ่บกว่ากัน
สเต็ก
ฮะ
สเต็ก
บักสติ๊กนี่มึงบอกว่าดีอีหลีเด้มึงก็บอกว่ากูแซ่บกว่าสเต็กก็ได้แหละ อยากเห็นบ้านนางบีกันอยู่นี่เด้นางบีนั่งอยู่นี่เด้เว้าอยู่นี่เด้
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวจั่งซี้
อยู่ฝรั่งเศสกินข้าวจังสั้นอยากเห็นบ้านหลังไหนคะ
หืม
Someone said want to see my house อยากเห็นบ้านหลังใดเอ้านางบีถาม <laughs> อยากเห็นหลังใด <laughs> เออ กินเข้าไปไอ้กินนั่นแหละค่ะ อืม คนเทพกินสเต็กกับเขาได้ด้วยเอาอีหลี
หืม
เออกินสเต็กกับเขาบ่ธรรมดานะคะคุณเจ้าขาสามีนางบีนะคะขันบ่แม่นจังซี่กับบ่แม่นนะคะเนาะ สามีนางบีไอสติ๊กนะคะกินข้าวกินสเต็กกับข้าวค่ะ
เออเป็นหยัง
เฮ็ดได้คือเขาบ่
อยู่ในกินกับอิหยัง
หืม
มึงอยากกูกินกับอิหยัง
ปกติกูก็เห็นเขากินแต่เนื้อซื่อๆกินแต่สเต็กซื่อๆกูบ่ได้อยากกินกูบอกให้ฟังซื่อๆกูสิกินได้จังไดสติ๊กกูกินอันโตรสหิวไปตะกี้นี่
กินสเต็กกับอิหยัง มึงอยากกิน
เนาะ กินข้าวกับอีหยัง
กับเมีย
เอานั่นแล้วคำตอบ ถามอีกเทื่อนึงดูกินข้าวกับอีหยัง
กับข้าว กับเนื้อ
กินข้าวกับเมียพะสันคำตอบเอ้ยเนาะ กินได้สุยางค่ะไอสติ๊ก
ข้าวกับเมียกู
นะคะ แต่ว่าสิได้กินดูๆสิ่งที่สติ๊กได้กินทุกวันเลยนั่นก็คือฝ่ามืออรหันต์ของเมียเลยค่ะ นะคะฝ่ามือค่ะได้กินซุมือซุมือค่ะแซ่บบ่กินฝ่ามือกูซุมือ
ระวังระวังมึง
ฮะ
ระวังดู
ไอสติ๊ก the the food that you eat very often and every day is my ฝ่ามือ right ห้าบาทเนี่ย
หี
ว้า ขันไหนเว้าแล้ว
หอย
เนาะกินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่ายจริงๆค่ะไอสติ๊กอันนี้ก็ยอมรับนะคะเนาะอืม แก้วเอาโกโก้มาส่งให้เอ้ยมองนี่ก็ได้หรือเอ้ยส่งกินเองก็ได้ดอกละ เมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้ไอสติ๊กบ่ได้เซ็ตผมเนาะ
No.
บ่ได้เซ็ตผม ผมก็เลยเบิ่งคือจังผมบักฮีโร่
หืม
บักฮีโร่เป็นผู้ใด
หืม
บักฮีโร่เป็นไผ
หืม
ฮีโร่เป็นไผเป็นผู้ใด โอ้ยเนาะเขียวอยู่งับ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 อยู่นะคะ แวะมาทักทายกันเล่น
เป็นม้า เป็นลูก ลูกหมา
ลูกมาผู้ใด
ลูกหมามึงนั่นแหละ
เออ
กับกู
รักกูหลงกูรักกูหลงกู จงอยู่แต่กับกูจงเปแต่กูมีเท่าไหร่เอามาให้แต่กู น้ำมันหัวโคยน้ำมันหัวโคยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยหัวโคยจงมา
เอ๊ะ เขามองกูกู
โอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมลกก็โกยโอมน้ำมันหัวโคย รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
อันให้ดินซีด้วยกับเกล
นะคะน้ำมันหัวโคยนะคะมุเจ้าค่ะ
รักกูร้องกูนะไม่หัวกู
น้ำมันหัวโคย
น้ำมันอยู่ใส่ เดี๋ยวนี้เป็นน้ำมัน
yes นี่ได้แล้วค่ะมุเจ้าค่ะน้ำมันหัวโคยนะคะช้อนหนึ่งนะคะมุเจ้าค่ะสามหมื่นบาท
เอ๊ะ you drop it บักปึกอยู่โทรศัพท์มึง
อยู่ใส่ บอ
บอก
รักกูหลงกูรักกูหลงกูป้วง
นักกรงกูปัวกู
เออ จงเป็นผัว กูจงเป็นผัวกู
You have to do
ฮ่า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 ได้แล้วนะคะคุณเจ้าค่ะ
do do อันกู
อ่านี่นังบีบมาผ่อนคลายกับคุณเจ้านะคะคุณเจ้าค่ะอย่าไปซีเรียสโอ้เย่
อันกู
ได้แล้วค่ะเต็มช้อนแล้วค่ะ ฮ่า
And then you have to lick it now. มึงเลียนี่ โอเค
โย่
เสร็จแล้ว
กินโกโก้กัน นะคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะคะเด้อ
อืม
สวัสดีค่ะ
จ้า
เจอกันที่ TikTok